สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมประยุนครับ
ครับผมเบลครับ
ครับผมนะกลับมาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับพรประเสริฐ Channel นะครับผมช่วงนี้ในวันนี้นะฮะเรานำ
ครับผม
GPX Drone กลับมาให้ท่านอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถสกูตเตอร์
ครับ
automatic สายพันธุ์สปอร์ตขนาดแท้ครับน้องเบล
โอ้โหซึ่งเป็นรถที่เรามาตอกย้ำในความเป็นรถอินเทรนด์
ครับ
ยังฮิตติดกระแสในตอนนี้อยู่ครับพี่ยูนครับ
ใช่ครับตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงปัจจุบันนี้โอ้โหยอดจองถล่มทลายเลยนะครับสำหรับ GPX Drone
ครับผม ใช่เลยครับผมพี่ยูนครับ
นะครับ ครับแต่ว่า
ซึ่งวัดครับผม
ตอนนี้คือไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
จองปุ๊บนี้ได้รถเลย
โอ้โห
ไม่ต้องรอแล้วนะน้องเบล
ครับผม
ครับมีครบทุกรุ่นทุกสีเลย
โอ้โห
นะครับผม
ซึ่งวันนี้ที่เรานำมารีวิวนี้ก็ครบทุกสีเลยใช่ไหมครับพี่ยูนวันนี้
ก็เป็นตัว keyless กับ keyless S นะครับขาดอยู่ตัว
ครับ โอ้
Standard
ครับผม
นะครับผมซึ่งมีวางจำหน่ายตามโชว์รูมของพรประเสริฐแล้ว
ครับ
นะครับแต่จริงๆคือจองช่วงนี้ครบทุกรุ่น
โอ้โห
ไม่ต้องรอแล้วครับน้องเบลไม่ต้องรอแล้วครับผมนะครับผมในช่วงนี้ทีนี้จุดเด่นของ
ไม่ต้องรอแล้วใช่ไหมครับโอ้โหครับ
GPX Drone นะครับก็คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก็คือหลายๆท่านก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์
ครับ
150 cc
ครับ
ครับ automatic ขนาดแท้
ครับผม
นะฮะตัวนี้สายพันธุ์สปอร์ตโดยได้รับการพัฒนาจาก เครื่องยนต์ของ SYM
ครับ
ที่เป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกในเรื่องของรถสกูตเตอร์
โอ้ก็ ครับ
โอ้นะครับนั่นบอกว่า
ก็คือ
โอ้นะฮะดีไซน์นี้ทุกท่านเห็นโฉบเฉี่ยวสวยสปอร์ตดุดันเข้ามาเลยนะครับผมตัวนี้
ครับ ครับ
ครบทุกสีแล้วนะครับนะฮะสามารถจองตอนนี้นะฮะได้รถเลยมีโปรโมชั่นอะไรครับน้องเบล
ได้รถเลย มีโปรโมชั่นก็คือถ้าจองรถกับพรประเสริฐในช่วงนี้ GPX โดนเราใจดีจ่ายให้ถึง 2,000 บาทเลยพี่ยูน
โอ้โห ทักตอนนี้จองตอนนี้รับทันทีบัตรกำนัลมูลค่า
ครับ
2,000 บาทนะครับผม
2,000 บาทตัวนี้เฉพาะลูกค้าที่จองออนไลน์เท่านั้นนะครับ
โอ้โห ครับผมนะด้านข้างน้องเบลสีอะไรบ้างครับ
ครับผม นี่ตัวนี้ก็เป็นสีเทา
เป็นสีเทา นะเป็นโดรน
นะครับ
keyless
ครับผม
นะเป็นการควบคุมด้วยกุญแจรีโมท
นี
นี่ฮะก็มาพร้อมแล้วนะครับผมนะชอบสีนี้ทักเข้ามาได้เลยนะฮะไม่ต้องรอแล้วครับผม
่ ครับผม ไม่ต้องรอแล้วเพราะว่าสีนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกระแสที่มีความยอดนิยมมากๆเลยสำหรับสีนี้
ครับ ครับผม
นะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่อยากจะได้โดรนอย่าพลาดเลยมีรถแล้ว
ครับ
จองปุ๊บได้รับรถทันทีเลย
ใช่ครับ
ครับพี่ยนต์
และนี่สีนี้คือสีเหลือง
ครับ
นะฮะโดรน keyless เช่นเดียวกันครับ
ครับผม
โอ้โหเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันเลยฮะ
ครับ
ดูโดดเด่นนอกจากดีไซน์ของตัวรถที่สปอร์ตดูดันและ
โดดเด่น ครับ ครับ
สีเหลืองทั้งคันโอ้โหดูเด่นมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
ครับ
และก็อยู่ที่ข้างผมนี่ครับน้องเบลก็คือโดรน keyless สีแด
ครับ สี แด
งนะครับที่แบบฮอตฮิตมากเลย
ง ครับ
นะตอนนี้นะยอดจองในช่วงเปิดตัวจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือสีนี้จองเยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะยังครองแชมป์อยู่ใช่ไหมพี่ยุนโอ้โหครับ
ครับผม แต่ว่าจองตัวนี้เหมือนเดิมครับไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอแล้วนะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่ง
ครับผมนะก็คือจองช่วงนี้รับไปเลยครับบัตรกำนัลเท่าไหร่ครับ
ครับ 2,000 บา
2,000 บาทนะครับผ่อนรถกับพรประเสริฐนะฮะช่วงนี้เริ่มต้นเงินดาวแค่
ทเย้ ครับ
6,900 บาท
6,900 บาทอันนี้ก็คือรับรถได้เลยเป็นเจ้าของได้เลยโอ้โห
ครับผมรับรถเลย ใช่ครับผม ครับผม
ครับ
ในส่วนของ GPX Drone นะครับที่ตั้งแต่เปิดตัวจนถึงณวันนี้
ครับ ครับผม
นะที่ได้รับการตอบรับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ดีไซน์
ครับ
และที่สำคัญราคาไม่ว่าจะสดหรือผ่อนโอ้โห
โอ้โห
น่ารักมาก
ครับ
นะครับผมเพราะนั้นก็รีบทักกันเข้ามาครับสอบถามกันเข้ามาได้เป็นเจ้าของณตอนนี้โอ้โหนะฮะรับรองว่า
ครับผม
เท่ในกลุ่มเพื่อนๆแน่นอนนะครับผม
โอ้โห นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรา
ครับ
ให้ทีมงานกล้องของเราเดี๋ยวสาดดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับพี่ยูนครับ
ครับผมชมอีกรอบหนึ่งเนาะ
ชมอีกรอบหนึ่งนะครับว่า
ชมอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยมาเจอในส่วนของตัว Keyless S
ครับผม
สีท็อปสุดนะครับผมตอนนี้
ครับผมในส่วนของแต่ละสีให้ชมกันแบบ ใกล้ๆเลย
ครับ
ว่ารายละเอียดของสีนะครับแต่ละรุ่นแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็น keyless หรือเป็นตัวท็อป
ครับ
นะครับโอ้โห
เพราะว่าช่วงก่อนเรารีวิวอาจจะไม่ได้ครบสีเนาะตอนนี้คือมาแบบครบสีแล้วครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีเหลืองสีแดงแล้วก็กลับมารุ่นนี้ครับผมครับน้องเบล
ครับผมยูนครับ ครับ
น้องเบลเชิญด้านนี้เลยครับผมนะตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย
ครับผม ตัวท็อปเลย
ตัวท็อปเลยนะก็คือโดรน
โอ้โห
Keyless S
ครับผม
นะครับผมที่แตกต่างจากตัว Keyless ก็คือในเรื่องของการดีไซน์สีสัน
โอ
นะครั้บผมถ้ามองบางคนว่าเป็นสีดำด้าน
ครับผม ครับ
แต่จริงๆแล้วเวลาโดนแสงไฟหรือถ้ามองรถตัวจริงเนี่ยก็จะมีแบบการดีไซน์ให้แบบมีการสะท้อนแสงขึ้นมาด้วยดูสวย
ดูเนื้อสีก็ค่อนข้าง แตกต่างนะครับเพราะเวลาโดนแสงโดนอะไรจะมีแสงสะท้อนอย่างที่พี่ยูนว่านะครับซึ่งมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวท็อป
ครับผม ครับ ใช่ครับแล้วก็ระบบสว่างไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นระบบ
ครับผม
LED ทั้งหมด
ครับผม
เป็นทุกท่านทราบกันอยู่แล้วแต่คือจุดเด่นของไฟหน้าของ GPX Drone เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำรวมแล้วมีทั้งหมด10ดวงเลยนะที่เป็น LED เนี่ยครับผมทำให้แบบดูมีเสน่ห์มากเลยครับโอ้โห
โอ้โห ครับผม ไม่น่าล่ะเขาถึงได้ฉายาของความเป็นรถสกูตเตอร์ที่เป็นรถพรีเมียมนั่นเองครับผม
ใช่ครับนะฮะสปอร์ตพรีเมียมเลยครับผมบวกกับเครื่องยนต์
ค่ะครับ
SYM
ครับ
ที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกเลย
โอ้โห
นะฮะมาตรฐานเครื่องยนต์ 150 cc ครับน้องเบล
ครับผมพี่ยุนครับ
ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งครับน้องเบลครับ
ครับผมซื้อรถกับพรประเสริฐในตอนนี้ครบทุกสีครบทุกรุ่นนะครับรับทันทีบัตรกำนัลคูปองถึง 2,000 บาท
2,000 บาทครับผมทักตอนนี้จองตอนนี้นะฮะได้ขี่ก่อนใครแน่นอนนะฮะแล้วก็เริ่มต้นเงินดาวเพียงแค่
โอ้โห ครับ ครับผม
6,900 บาทครับรับรถเลยนะครับผมจองแล้วรอไหม
โอ้โห ไม่ต้องรอแล้วครับผมนี
ไม่ต้องรอแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะพ่ร้อมเลยครับชอบสีเทาจองสีเทาได้สีเทาเลย
ครับผม
นะครับผมสีเหลืองได้สีเหลืองนะสีแดงก็ได้เลยนะฮะ
ครับผม
ในการจัดส่งไม่นานครับตอนนี้เรากระจายไปทั่ว สาขาของพรประเสริฐแล้ว
โอ้โหครบทุกสาขาแล้วใช่ไหมพี่ยุนครับ
ครับผมนะฮะเพราะนั้นก็แวะเข้าไปสอบถามกันได้หรือว่าถ้าจะสะดวกรวดเร็วที่สุดไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปที่โชว์รูมครับน้องเบล
ครับผม ครับ ครับ
ทักมาช่องทางไหนบ้างครับ
ครับทักมาช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook พรประเสริฐนะครับหรือเป็น
ครับผม
Facebook ของ GPX พรประเสริฐนะครับหรือว่าเป็นช่องทาง
ครับ
LINE Official ก็ได้ครับพี่ยุนครับ
ครับผมหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทก็ได้
ครับ
www.pornprasert.co.th ครับผมนะหรือว่าทักมาในช่องทางที่เรารีวิวผ่านช่องนี้ก็ได้
ครับผม เรากำลังรีวิวครับผม
<laughs> นะครับผม
ครับ
พร้อมแล้วครับการันตีได้เลยว่าพร้อมจริงนะฮะณตอนนี้จองแล้วได้รถเลยครับโปรโมชั่นฮอตฮิตตลอดนี้รับรองว่าถึงจะเปิดตัวมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
ณตอนนี้ยังไม่ตกเทรนเลยครับ
โอ้โหใช่เลยครับผม
ยังฮอตอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับผมนะครับก็มีครบทุกสีนะครับผมก็ ท้ายนี้ครับน้องเบลฝากทิ้งท้ายให้กับแฟนเพจนะครับผม
ครับผม ครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปที่จะมาเสนอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังจะตัดสินใจอยากจะได้รถสักคันนะครับผมหากท่านไหนนะครับมีความสงสัยใดๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยหรือว่าอยากแชร์ประสบการณ์ร่วมกันก็สามารถ request กันมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับพี่ยุนครับ
ครับผมชอบ GPX ชอบ GPX Drone นะฮะอย่าลืมครับทักมาที่พรประเสริฐครับผมในช่วงนี้เราขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครัับ
บ